ครับ สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็จะมาให้ดูเลยนะครับ ว่าอันไหน grip แท้ grip ปลอมของ Yonex นะครับ มันมีความต่างมากนะครับ อันนี้ผมเนี่ยซื้อมาลองเองเลย ผมจะได้รู้เลยนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ อันนี้คือของปลอมนะครับ ของปลอมนะครับ เดี๋ยวผมเอาของแท้ให้ดูนะครับ นี่คือของแท้นะครับ ผมยกตัวอย่างสีชมพูมาก็ได้ นี่นะครับ นี่คือของแท้นะครับ ของแท้อันดับแรกนะครับ ที่จะต่างของปลอมคือ1ปัจจุบันนี้นะครับ จะมี ยางรอง ยางให้เราลอง ว่าคุณสมบัติเป็นยังไง อันนี้ไม่มียางรองนะครับ อันนี้คือล็อตใหม่เขาแก้ไขมาเลยนะครับ2ไอตัว ยางถ้ามาดูใกล้ๆ ของแท้มันจะมีความบางกว่า ของปลอมจะมีความหนา นะครับ3นะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะมีบาร์โค้ดสี อันนี้ของปลอมไม่มีบาร์โค้ดสีครับ นะครับ แล้วตัวกระดาษเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นกระดาษลังแข็งๆนะ อันนี้กระดาษลังไม่แข็ง นะครับ กระดาษไม่แข็ง อันนี้กระดาษแข็งๆ แล้วตัว grip เนี่ย พอซันได้ดึงแล้วลองพันแล้วเนี่ยหนึ่งคือพันปุ๊บลื่นเลย คือจับแล้วมันไม่หนึบนะครับ มันจะออกเป็นมันๆลื่นๆ2มันจะหนากว่า นะครับ มันจะหนากว่า แล้วเวลาเราดึงอะครับ เวลาเรายืดดึงอะถ้าของแท้เนี่ยมันจะยืดได้อีกใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นเนื้อยางเยอะ พอมันยืดมันจะยืดได้อีก แต่เนี้ยมันจะยืดไม่ได้นะครับ มันจะตึงอยู่งั้นเลยนะครับ พอพันแล้วมันจะเป็นก้อนๆหนาๆนะครับ อันนี้คือที่ผมทดลองมาเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ของปลอม อันนี้ของแท้นะครับ นะครับ มีโฮโลแกรม Yonex นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือความต่างนะครับของ grip Yonex นะครับ นะครับ ตอนนี้ที่ห้างหรือว่าทุกที่นะครับ จะเป็นแบบนี้หมดเลย ผมไปเดินดูที่ห้างแล้วจะมีแบบเป็นรุ่นที่เป็นแบบยางรองหมดเลยนะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ อันนี้ก็สังเกตได้เลยนะครับ อุ่นใจได้เลยนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าน้องๆนักกีฬาทีมชาติเนี่ย นะครับ ใช้อันนี้เลยครับ มาสั่งที่ร้านเลย หรือว่าบางทีน้องเขาเบิกสปอนเซอร์ไม่ทันเนี่ย ก็มาเอาตรงนี้ที่ร้านได้เลย ผมการันตีได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ